คดีนี้ไปดูสามีกับโทรทัศน์ใหม่ใหม่ที่นี่แต่เก่าที่โน่น อุ้ยวุ่น
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกวรพล คัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนคดีนี้เป็นคดี ขโมย
ตาคนนี้เป็นต่างด้าวเพิ่งไปขโมยทีวีมาหมาดๆหอบกลับถึงบ้านเดี๋ยวนี้เองครับ อุ้ยตกใจเมีย
แกไปไหนมา
ยังไง
อ๋อ ไปซื้อทีวีเครื่องใหม่มาให้ไง
จริงเหรอ
จริงๆเด็กก็เห็นเธออยากดูไงเราก็เลยไปซื้อมาให้นะ
ดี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 ต้องไปซื้ออะไรตอนเช้ามืด
อ๋อ อ๋อเขาลดราคาไงแบบต้องไปใครไปก่อนได้ก่อนเดี๋ยวของหมด <laughs> เออ
อ๋อเหรอ ดีดีไปเลยไปเลยไปเลย
เปิดตรงไหนวะ
อ๋อใช้รีโมทสิ
รีโมทอุ้ยตายลืม
พระช่วยขโมยทีวีมาไม่ได้หยิบรีโมทมาว่า
ซื้อทีวีไม่เอารีโมทมาได้ไงมาเลย
ไม่ได้ซื้อขโมยมาโอ๊ยเอายังไงมันขโมยเข้ามาเนี่ยกลับไปในคุกนะป่านนี้เขาเรียกตำรวจแล้วเนี่ย
โอ้ ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยวก็หาทางเปิดจะได้แหละ
ไม่ได้ ไม่มีรีโมทแล้วจะเปิดยังไงไปเอามาเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ไม่ต้องหรอก
โอ๊ยจะเอาไม่เอาซื้อของเสียเปรียบอย่างนี้ได้ไงแกต้องไปเอามาเดี๋ยวนี้เลยถ้าแกไม่ไปฉันไม่เอาแหละ
ไม่ได้ซื้อ
เอามาไม่ต้องเดี๋ยวไปเอาเองนอนนะ
ฮะ
บ้านจะป่าซื้อทีวีไม่เอารีโมท
โอ๊ย ไปเอาจริงอ่ะโอ้โห ว่าแล้วเขาเรียกตำรวจแล้วมากันเพียบเลยเนี่ยอีตาเนี่ยเห็นตำรวจแล้วหนีแน่ๆ
เกิดอะไรขึ้นครับห้องนี้โดนขโมยโทรทัศน์อ๋อ โดนขโมยทีวีเหรอโอ้ตายแล้วน่าสงสารเนาะ
ใช่
ได้อะไร
เฮ้ยใจคอแกจะเอางี้จริงเหรอเนี่ยเฮ้ยเอาเหรอเฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ยนั่นน่ะโดน
เฮ้ย จะจับผมทำไม
นี่แกไปขโมยใช่ไหม
ไม่ใช่ผมไม่ได้ขโมย
ถ้าไม่ใช่ขโมยเนี่ยแกกลับมาเอารีโมททำไม
เอาไปเปิดทีวี
นั่นไง
ไม่ใช่
ไม่ต้องแก้ตัวแล้วเขาเห็นตั้งนานแล้วในกล้องวงจรปิดว่าแกเป็นขโมยพอแกเดินเข้ามาเนี่ยเขาก็จำได้แล้ว
อ๋อเหรอ
แต่จริงๆแล้วคุณตำรวจครับมันไม่ได้อยากได้หรอกรีโมทอ่ะแต่เมียมันอะเด็กอยากได้โดนจับเลย
ครั้งแรกเขาขโมยทีวีไปพอกลับบ้านไปแล้วเปิดดูไม่ได้เพราะว่ามีรีโมทก็ไปทะเลาะกับเมียเขาย้อนกลับมาขโมยรีโมทไปตำรวจก็จับได้
คุณต่างด้าวเมียคนนี้รักให้มากนะ ทำเดือดร้อนได้ขนาดนี้หาไม่ได้ง่ายๆ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องกลับมาขโมยรีโมท